ครับเพื่อนๆวันนี้มาดูเหรียญ นะครับหลวงปู่ศุขรุ่นร้อยปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ครบรอบ เขาบอกว่า ครบรอบการมรณการ ครบรอบการมรณการร้อยปีนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ ผมว่าเป็นเหรียญแห่งปีเลยนะครับว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับ ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ กล่องเนี่ยต้องเป็นลักษณะแปดเหลี่ยมนะครับ มีแปดเหลี่ยมนะครับ มีรอบแปดเหลี่ยม แล้วก็ ต้องมีตรานะครับ ตรานี้เท่านั้นนะครับ ตรา ตรานี้เลยนะครับ ปิดจากนี้ก็ไม่ไม่แท้แล้วนะครับ Made in Thailand ด้วยนะครับ กล่องต้องลักษณะนี้เท่านั้น แล้วก็ซองนะครับ เขาบอกแท้ยันกล่อง ซองก็ต้องซีลแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้เลยมาจากวัด อันนี้ผมแกะไว้แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลา คราวนี้เรามาดูเหรียญกันนะครับ เหรียญเนี่ย ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเหรียญนี้ทำได้ดีนะครับทำได้เหมือนรุ่นแรกมากเลยนะครับ ผมว่าเป็นเหรียญที่ผมเห็นแล้วผมชอบมากเลยนะครับ เหรียญทองแดงนะครับ สองแสนเหรียญหมดจากวัดอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ราคาขึ้น คนไปทำกำไรได้เยอะแยะเลยนะครับเหรียญนี้ เราก็ต้องยอมนะครับเพราะเราอยู่ไกล นะครับเหรียญนี้ผมก็เช่ามาเหมือนกันนะครับห้าร้อย ก็ต้องยอมนะครับเช่ามาสักเหรียญหนึ่งเพื่อมาศึกษานะครับเพราะเราไม่ไม่มีโอกาสที่จะไปเช่าที่วัด ก็เหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับบล็อกธรรมดาดูตรงนี้นะครับดูตรง ผ้า อาสนะเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ไม่ชัด ถ้าเป็นบล็อกที่ผ้าตรงนี้ชัดๆก็เป็นบล็อกทองคำนะครับ แต่บล็อกทองคำเนี่ยเขาก็เอาไปถอดพิมพ์เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นของปลอมซะเยอะ นะครับนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูให้ดีนะครับ เหรียญหลวงปู่ศุขโดยรวมหน้าต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็หูเนี่ย สังเกตหูให้ดีนะครับหูของปลอมเนี่ยเขา จะจะหนา จะเชื่อมหนาเชื่อมไม่เห็นหูเลยนะครับเนี่ยหูจะต้อง ของแท้เขาจะเชื่อมไม่เยอะนะครับเขาจะเชื่อมด้วยความชำนาญแล้วก็ใช้โลหะสีขาวนะครับไม่ทราบว่าเป็นเงินหรือเปล่า เชื่อม ก็จะออกมาสวยงามนะครับกำลังดี ไม่หนานะครับรอยเชื่อมไม่หนา เนี่ยนะครับจุดสำคัญ จุดแรกเลยนะครับที่จะต้องศึกษาก็คือหูเนี่ยนะครับ หูเนี่ยจะต้องเป็นการเชื่อมแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ เหรียญก็ต้องเรียบตึงนะครับ ตัวอักษรคมชัด ตามเบสิกของเหรียญเลยนะครับ ผิวเรียบตึง มีรอยนิดข้อศอกมีจุดหน่อยนะครับ แล้วก็มีเส้นรัศมีเนี่ยจะมี วิ่งตาม ตามพื้นเหรียญนะครับเป็นรัศมีออกไปแต่ว่าไม่ไม่ชัดนักนะครับไม่คม ไม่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 ชัดนัก แต่ด้านหลังจะชัดกว่านะครับเนี่ยอันนี้ก็มีรอยเส้นเสี้ยน ตรง ชายผ้าเนี่ยนะครับเอ้ยตรง โบโบ เนี่ยมีเส้นเสี้ยนตรงโบนะครับ เนี่ยเสี้ยนตรงโบนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอยไม่ใช่เสี้ยนเป็นกระแสเหรียญนะครับตรงเนี้ยตรง ตรงโบ แล้วก็ สองสี่หกหกนี่ก็เรียบตึงนะครับเหรียญคมชัด ต้องอย่างนี้นะครับต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่คมชัดก็ ไม่ใช่แล้วครับ แล้วก็มีกระแสเหรียญนะครับเนี่ยวิ่งตรงจากอักษรไปถึง ขอบนะครับ หน้าหลวงพ่อก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มีมีกระแสเหมือนกันนะครับที่ปาก มีรอยนะครับที่แก้ม ที่แขน นะครับต้องเรียบตึงแล้วในเนี่ย ในซอกมือก็มีเส้นๆเหมือนกันนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับผมว่าเหรียญนี้ทำได้ดีทีเดียวแล้วก็ หน้าขึ้นคอได้เลยนะครับ เนี่ยหูที่หลวงพ่อก็มีรอย ขรุขระนิดหน่อยมีรอยเส้นๆนะครับที่ศีรษะหลวงพ่อก็มี นะครับจดจำไว้นะครับเพื่อนๆเป็นภูมิคุ้มกัน ในการ เรา เสียตังค์เราก็อยากจะได้พระแท้นะครับ มาได้พระเก๊นี่ก็โอ้ยช้ำใจ ต้องมานั่ง อ่าแล้วก็มาดูนะครับผิวเหรียญเนี่ยกระแสวิ่ง รอบเลยนะครับ กระแสผิวเหรียญเนี่ยวิ่งรอบเลย นี่นะครับวิ่งรอบเหรียญเลยนะครับ ผิวพรรณต้องอย่างนี้นะครับเรียบตึงกระแสเหรียญวิ่ง นะครับกระแสเหรียญวิ่งจากเป็นรัศมีออกไปเลยนะครับ ขอบก็ มีขอบขึ้นมานะครับเนี่ยมีกระแสเหรียญวิ่งอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยขอบเป็นกระด้งหน่อยหนึ่ง ขอบเป็นกระด้งทั้งเหรียญเลยนะครับ ไม่มากไม่มากพองามนะครับ แล้วก็มีเส้น เส้นตำหนิก็มีตรงนี้นะครับนี่นี่ตรงไข่ปลาเม็ดที่สามจากมาทางด้านขวามือเนี่ยนะครับ เส้นต้องคมๆอย่างนี้นะครับแล้วก็บางๆเล็กๆบางๆนะครับไม่แทบสังเกตไม่เห็นเหมือนกันนะแต่จำเนี่ยกระแสเหรียญดีกว่า กระแสเหรียญใน รอบเลยนะครับกระแสเหรียญ แล้วก็มีเส้นขนาน เนี่ยเส้นขนานเส้นนี้เส้นนี้ นี่นะฮะมีเส้นขนานตรงนี้เส้นขนานตรง นะครับขอบไข่ปลาเนี่ยนะครับเล็กๆบางๆมองด้วยตาแทบไม่เห็นนะครับเส้นเนี้ย อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตได้นะครับ จุดสังเกตที่สำคัญก็คือโค้ดนะครับโค้ด โค้ดเป็นตัวสอสลานะครับร้อยปีมีร้อยมีเลขร้อยอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ในเส้นเนี่ยมีขีดมีเส้นเส้นขีดขีดในโค้ดนะครับ ท่านก็จดจำโค้ดให้ดีนะครับโค้ดต้องเป็นลักษณะนี้คมๆชัดๆนะครับคมชัดแล้วก็ เป็นการตอก ไม่ใช่การถอดพิมพ์แล้วก็มี มีเสี้ยนอยู่ข้างในโค้ดนะครับลักษณะนี้เลยท่านจำไว้เลยนะครับ เราเช่าหา ของใหม่แล้วยังเจอของปลอมนี่แหม เก็บไว้ให้ลูกให้หลานก็กลายเป็นของปลอม บางคนเนี่ย เก็บให้ลูกให้หลานเป็นของปลอมแล้วลูกหลานก็บอกว่าเนี่ยได้มาจากพ่อนะ พ่อเก็บมาตั้งนานพ่อเช่ามาใหม่ๆกลายเป็นของปลอม อีกเรื่องหนึ่งก็คือเลขตัวเลขนะครับท่านต้องจดจำตัวเลขให้ดีนะครับว่าตัวเลข หนึ่งแปดสามศูนย์แปดเก้า นะครับอันนี้มีเลขเยอะ มีเลขเยอะเนี่ยก็ ก็ปลอดภัยเหมือนกันเพราะว่าของปลอมเนี่ยเขาทำตัวเลขไม่เยอะ นะครับส่วนใหญ่ตัวเลขเขาจะมีสองตัวสามตัวเพราะว่าเขา เตรียมโค้ดตัวเลขเนี่ยไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นโค้ดตัวเลขเขาอาจจะเขาก็เลยตอกไม่เยอะ แต่ก็ไม่แน่นะครับตอกเยอะก็ต้องระวังเหมือนกัน ก็ต้องจำตัวเลขให้ดีแล้วก็ตัวเลขต้องเป็นการตอกคมๆนะครับเลขเก้าเป็นยังไงเลขแปดเป็นยังไงเลขศูนย์เป็นยังไงเลขสามเป็นยังไงเลขหนึ่งเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าของปลอมตัวเลขก็จะไม่เหมือนนะครับถ้าเป็นการตอกแต่ถ้าเป็นการถอดพิมพ์ ก็จะไม่คมนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ดูเป็นแนวทางเป็นภูมิคุ้มกันไว้นะครับ วันนี้บูนสามวาก็มาแนะนำเหรียญ แห่งปีนะครับผมถือว่าเป็นเหรียญย้อนยุคแห่งปี หลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่า ก็แนะนำให้ท่านเก็บสะสมไว้นะนะครับเพราะว่าเหรียญร้อยปี เขาก็จะดังนะครับในแต่ละ วัดนะครับเช่นวัดระฆังร้อยปี แล้วก็หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดล้อรุ่นแรกนะครับ ปีสามสิบเนี่ยก็ น่าจะอยู่ในชุดนี้ได้นะครับแล้วก็เหรียญนี้ ผมว่าขึ้นคอแล้วก็ ไม่อายใครนะครับแล้วก็การสร้างดีปลุกเสกดี วัดทำเองนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับเป็นแนวทางในการพิจารณาเหรียญแท้ ของหลวงปู่ศุขรุ่นร้อยปีวัดมะขามเฒ่าเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับที่ท่านติดตามชม และกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ